สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านแฝด 2 ชั้นนะคะ ในคลิปนี้นะคะทุกท่านเป็นหลังมุมนะคะ ติดถนนเมนค่ะ เจ้าของรีโนเวทใหม่พร้อมเข้าพักอาศัยเลยนะคะ บนเนื้อที่กว้างๆนะคะ เนื้อที่เกือบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยนะคะทุกท่าน หมู่บ้านศุภมงคลวิว ติดกับถนนหทัยราษฎร์ ติดตลาดมารวย ถนนหทัยราษฎร์นะคะ ซอย 54 อยู่ใกล้ทางด่วนจตุโชติ อยู่ใกล้ทางด่วนลำลูกกาคลอง5ค่ะ บึงคำพ้อยลำลูกกาปทุมธานีนะคะ สถานที่ตั้งนะคะอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์ ตำบลบึงคำพ้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ ราคานะคะ บ้านแฝดหลังนี้นะคะ ราคา 3.39 ล้านบาท ค่าโอน 50/50 นะคะทุกท่าน บนเนื้อที่ 44.6 ตารางวาค่ะ มีถึง 4 ห้องนอนเลยนะคะ กว้างมากๆนะคะทุกท่าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของนะคะ ชั้น 2 นะคะ ก็กว้างขวางใหญ่มากๆเลยนะคะทุกท่าน ด้านหน้าบ้านนะคะ กว้างถึง 8 เมตรเลยค่ะ ด้านข้างกว้าง 10 เมตรนะคะ รีโนเวทใหม่ต่อเติมครัวโรงรถเปลี่ยนสุขภัณฑ์ตกแต่งใหม่ให้ทั้งหลังเลยนะคะ สวยงามเหมือนใหม่เลยนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้ในทันทีค่ะ ทำเลดีนะคะ อยู่ติดตลาดมารวยนะคะ แหล่งอำนวยความสะดวกออกหากินง่ายนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้ทางด่วนด้วยนะคะ อยู่ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกมอเตอร์เวย์ลำลูกกาคลอง5นะคะ มีเซเว่นนะคะ อยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักอาศัยอยู่นะคะ สนใจบ้านในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินใส่ไว้ให้หมดเลยนะคะทุกท่าน ทั้งรายละเอียดเบอร์โทร ID Line แล้วก็ลิงก์ LINE นะคะ ก็ต่างๆเลยนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ดูที่ใต้คลิปได้นะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ถ้าถูกใจก็เดินทางไปดูพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ นัดดูได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคำแนะนำและทุกการติดตามนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ